ท่านผู้ฟังที่ครับ สารสวนชวนคิดสกิจใจวันนี้ นำข้อคิดสกิจใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพ สารวันนี้จะมาชวนท่านที่เคารพมา คิดวิเคราะห์ จำแนกแยกแยะ เกี่ยวกับเรื่องของประเพณีพิธีกรรม ทำไมจึงมาต้องมา คิดวิเคราะห์จำแนกแยกแยะเกี่ยวกับประเพณีพิธีกรรมเนื่องจากว่าในสังคมนั้นมีพิธีกรรมที่หลากหลาย มีแนวความเชื่อ นานาชนิด จึงอยากจะเรียกกันว่าในสังคมที่มีแนวความเชื่อเยอะๆนั้นเรียกว่าสังคมสหวัฒนธรรม สังคมสหวัฒนธรรม นั่นหมายความว่าในสังคมหนึ่งๆในชุมชนหนึ่งๆจะมีแนวความเชื่อมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ยิ่งถ้ามีผู้คนที่มาจากนานาชาติ มารวมกันอยู่ด้วยกันแล้วนั่นแหละ เรื่องวัฒนธรรมเรื่อง ประเพณีพิธีกรรมยิ่งจะเพิ่มทวีคูณยิ่งขึ้น แล้ว เมื่อเราอยู่ในสังคมอย่างนั้น เราจำเป็นจะต้องเข้าใจ เข้าใจเขาเข้าใจเรา เมื่อเราเข้าใจเขาเข้าใจเราเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างเป็นสุข โดยไม่ไปเลือกที่รักมักที่ชัง โดยไม่ตำหนิติติงความเชื่อของใคร โดยไม่ไปชี้บอกว่าความเชื่อของคุณถูก หรือผิด โดยไม่มีคำว่าถูกหรือผิด ถ้าไปชี้บอกว่า วัฒนธรรมความเชื่อของคนนั้นถูกของคนนี้ผิดของคุณผิดของฉันถูก ถ้าไปคิดไปพูดไปกระทำเช่นนั้นมันก็จะเกิดความบาดหมางน้ำใจ จะเกิดความแตกแยกของผู้คนในชุมชน เพราะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจ ว่าคนเรานั้นมันมีนานาจิตตัง แม้เราจะมีความคิดที่ต่างแตกต่างกันไป แม้ความคิดของคนอื่นเราจะไปเห็นด้วยแต่ไม่จำเป็นต้องไปก่อให้เกิดความแตกแยกบาดหมางของผู้คนในชุมชน <laughs> เพราะฉะนั้นจะเอาพิธีกรรมที่เราเห็นเนี่ย มาวิเคราะห์ว่าอะไรเป็นพุทธอะไรเป็นพราหมณ์ ภาพที่ท่านเห็นนี่เป็นพิธีกรรมที่เกิดจากแนวความเชื่อทางพราหมณ์ ท่านดูให้ดีๆนี่เป็นเรื่องของพิธีกรรมทางพราหมณ์ จะมีเครื่องสังเวย มีเครื่องบวงสรวงเซ่นไหว้มากมายทีเดียว แต่ถ้าไปเห็นเครื่องบวงสรวงเซ่นไหว้บางแห่งนี่จะมีสิ่งมีชีวิตด้วยนะ บางแห่งจะมีไก่ จะมีหัวหมู นั่นบางแห่งจะเป็นเช่นนั้น แต่ภาพที่ท่านเห็นเนี่ยผลไม้นานาชนิด มีดอกไม้นานาชนิด อันนี้ก็ยังเป็นลักษณะของเครื่องบวงสรวงเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บวงสรวงเกี่ยวกับเทพเจ้า บวงสรวงเกี่ยวกับเทวดา และนี้แหละคือเป็นแนวความเชื่อเกี่ยวกับพราหมณ์ ผู้ประกอบพิธีกรรมที่เห็นนี่ก็เป็นพราหมณ์ เพราะนั้นพิธีกรรมของพราหมณ์เนี่ยคนที่นำประกอบพิธีก็คือพราหมณ์นั่นเองนะครับ ตามแนวความเชื่อดั้งเดิมสมัยเก่ากึกนุ่น พราหมณ์เท่านั้นที่จะสามารถติดต่อสื่อสารกับพระผู้เป็นเจ้าได้นะครับ พราหมณ์เท่านั้นที่จะพูดคุยกันกับพระผู้เป็นเจ้าได้เข้าใจและรู้เรื่อง พราหมณ์เท่านั้นที่จะนำความต้องการของศาสนิกบอกกล่าวไปยังพระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นพราหมณ์จึงทำหน้าที่ในการสื่อสารระหว่างหมู่มนุษย์กับพระผู้เป็นเจ้า นี่คือลักษณะเฉพาะของพิธีกรรมทางพราหมณ์ นี่ชี้เห็นว่านี่เป็นเรื่องของพราหมณ์นะครับ ต่อไปส่วนภาพที่ได้เห็นนี้ นี้เป็นพิธีกรรม เป็นพิธีกรรมว่าด้วยเรื่องศาสนาพุทธ เป็นพิธีกรรมนะ เป็นพิธีกรรมของศาสนาพุทธ ถ้าจะเห็นว่าคนที่มาร่วมพิธีกรรมตรงนี้ ก็จะมีหลากหลายอาชีพ มีทั้งประชาชนมีทั้ง พ่อค้า มีทั้งราชการ ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนา คือศาสนาพุทธนะครับ เพราะนั้นถ้าเป็นเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาพุทธนั้นก็จะมีการไหว้พระ มีการสมาทานศีลแล้วก็มีการรับศีล เพราะฉะนั้นในภาพที่เห็นนี้จะมีการ กล่าวคำขอศีลเรียกว่า ขอศีลอุโบสถศีลแปด แล้วผู้ให้ศีลก็จะเป็นพระสงฆ์ พระสงฆ์ก็จะเป็นผู้ที่ให้ศีล นะครับพิธีกรรมนี้เป็นพิธีกรรมทางพุทธศาสนา นอกจากนั้นก็จะมีการ นั่งสมาธิภาวนา โดยการทำสมาธิภาวนาตามแนวของพุทธนั้นก็คือเป็นการสำรวมจิต ทำจิตให้มีเป็นสมาธิที่ แน่วแน่ มีพลังที่ เข้มแข็ง เมื่อจิตเป็นสมาธิเป็นพลังเข้มแข็งแล้ว ก็เอาพลังจิตที่เข้มแข็งนี้ไปเพ่งในเรื่องของวิปัสสนา วิเคราะห์ให้เห็น แก่นแท้ของ ธาตุสี่ขันธ์ห้า ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นคือนำไปสู่ดวงปัญญาที่รู้แจ้งในสัจธรรม อันนี้คือ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ ก็ถือได้ว่าเป็น พิธีกรรมทางด้านพุทธศาสนา นะท่านเข้าใจนะครับ เพราะนั้นในชุมชนนั้นจึงมีพิธีกรรม ทั้งสองแบบคละเคล้ากันเลย คือเอาทั้งพิธีกรรมพราหมณ์ ผสมผสานกับพิธีกรรมของพุทธ นะครับ ถือว่าเป็นการดึงคนเข้ามาร่วม ทั้งคนที่เชื่อพุทธและเชื่อ พราหมณ์ เอาคนเหล่านี้มารวมพลังกันกลายเป็นพลังของ ชุมชนสามัคคีตามแนวความคิดของสังคมทั่วๆไป <laughs> นะอ่ะ นี่นี่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับแต่อยากจะเรียนเพิ่มเติมอีกว่า พุทธจริงๆนั้นจะต้องไม่ติดอยู่ในพิธีกรรมนะครับ พุทธแท้ๆจะต้องไม่ติดอยู่ในพิธีกรรม ต้องทะลุทะลวงพิธีกรรม ออกไปสู่ ภูมิแห่ง พุทธธรรม นั่นคือ ก้าวล่วงพิธีกรรมไปสู่ วิปัสสนาจารย์คือ เพ่งสมาธิจิตที่เข้มแข็งนั้น ไปศึกษา วิเคราะห์เรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้าให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นั่นคือพุทธแท้ จะทะลุทะลวงจากวิธีกรรมนำไปสู่ ขั้นธรรมที่เรียกกันว่า โลกุตตรธรรม อย่าลืมว่าเรื่องพิธีกรรมนี้เป็นระดับของโลกียธรรม พิธีกรรมนี้ยังอยู่ในระดับโลกียธรรมท่านที่เป็นคนพุทธจริงๆต้องเข้าใจว่าพิธีกรรมทั้งหลายนี้ แม้จะบอกว่าเป็นพิธีกรรมของพุทธแต่เป็นพิธีกรรมในระดับพื้นฐานในระดับของโลกียะ แต่คนที่มุ่งสู่พุทธจะต้องข้ามพ้นโลกียะ ข้ามพ้นพิธีกรรมนี้เข้าไปสู่ระดับเหนือโลกคือระดับโลกุตตรธรรมหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างสิ้นเชิง นั่นคือคนพุทธจะต้องพัฒนาไปถึงขนาดนั้น <laughs> นั่นนี่คือสารสวนชวนชิดจิตใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพวันนี้หวังว่าท่านที่เคารพเมื่ออยู่ในสังคมที่มีสหวัฒนธรรมท่านคงจะ แยกออกได้ว่าอะไรเป็นพุทธอะไรเป็นพราหมณ์ คงเป็นข้อคิดกับท่านไม่มากก็น้อยขอบพระคุณครับ